สวัสดีผู้ชมทุกท่าน วันนี้ลุงก็จะมาเมาส์มอยเรื่องหนึ่งนะ มีพิธีกรสาวแสนสวยคนหนึ่งที่ลุงติดตามเขาอยู่นะเขาโทรมาหาลุง ให้ไปออกรายการทีวีนะ ชื่อว่าน้องแววดาว ลุงนี่ปลื้มเขามากเลยนะ <laughs> ลุงเลยตัดสินใจไปหาเขานั่นนะ <laughs> จะไปหานะ <laughs> ลุงนี่แอบโทรหาเขามานานแล้วแล้วหลายเดือนแล้วจีบกันนะนะ <laughs> โอเค พูดปั้มตำเพลงกันแล้วไปหาเขากันเลยดีกว่า เริ่มต้นมา นี่คือครั้งแรกที่ลุงมานะ ไอ้แมปนี้เนี่ย ไม่รู้จักอะไรเลย มากับเพื่อนๆนะนะ <laughs> เออเดี๋ยวลุงเพื่อนๆนะนะมีจ่าโก้เนี่ยนะคนนี้เพื่อนลุงจ่าโก้ <laughs> เอาลูกเอาสู้ๆครับสู้ๆแต่ลุงจะช่วยลุงไม่เก่งหรอกลุงมาครั้งแรก <laughs> เอาหนีลุง จ่าโก้กับนี่อีกคนหนึ่งเขียวๆนี่คนเขียวๆนี่ จี ที เอ็กซ์ นะ <laughs> ลุงจะวิ่งตามสองคนนี่แหละ <laughs> ไม่รู้จักอะไรโอเคโอเค นี่คือครั้งแรกที่มานะ ลุงไม่ไปไหนหรอกลุงอยู่ใกล้ๆเขานี่แหละ ลุงก็อยู่กับเขาเนี่ย จี ที เอ็กซ์ กันนะ โอเคโอเคโอ้ตื่นเต้นเสียงอะไรเป็นเสียงอะไรก็นักหนาก็ไม่รู้ <laughs> นี่มันมันนอกเข้ากรุงจริงๆเลยนะ ไม่รู้อะไรเลยเสียงเยอะแยะ โอ้แสบตาเลยแต่ส่องลุงทำไมเนี่ย ลุงว่าโมเตลเสียงเยอะแล้วนะมาที่นี่ไม่ เพียบเลย อะไรมั่งก็ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโยนยิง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 ขนนี่หว่าเมื่อกี้นะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวลุงไปหาเพื่อนลุงก่อนหมานี่หมานี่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  แต่ลุงอยู่กับเพื่อนกูแล้วเนี่ยหมาสิหมาสิ หมาลุงอยู่กับจ่าโก้แล้วเนี่ยหมาสิ อย่าครับมีคนยิงลุงเมื่อกี้ มาทางนี้เลยลุง เอาเลยจ่าเอาเลย เออ ไม่สู้เราไปกับจ่าดีกว่า โอเคโอเค จ่าก็ใช้ปืนสั้นนะโคตรเจ๋งเลย โอเคโอเค ลุงเอาปืนยาวมาจะ ยังไงวะเนี่ย โอเคครับจ่าไปแล้วครับจ่า โอ้ลุงวิ่งตามจ่าอย่างเดียวแล้วไม่ได้แล้ว <laughs> กลัวกลัว เสียงเยอะจัด เสียงองเสียงไอก็เพียบเลยนะ เสียงอยู่ด้านซ้ายนะลุงได้ยินเสียงอยู่ด้านซ้ายนะ คนหรือเปล่าวะเนี่ย แล้วลุงจะแอบไปดูซะหน่อยสิ ลุงข้ามไปลุงข้ามไป นะ คนนี่เอาคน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 ยิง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  พูดพลาดไม่ได้เลยนี่หว่า ผมไม่เลิฟ ตอนนี้ผมได้ปะทะกับศัตรูคนหนึ่งอยู่นี่ไงนี่ไงนี่ไงยิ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 งเรียบร้อยแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อนโอ้ทำผลก็มี รักษาตัวก่อน สวัสดี พบกับลุงชาวไร่ โอ้ไม่ใช่ก็ถูกแล้วล่ะแต่วันนี้ลุงมาแมพทีวีนะนี่เป็นแมปครั้งที่สองของลุงนะที่มานะ <laughs> เก็บอาหารกันแล้วมีน้ำแต่โอเคโอเคโอเค ลุงจะทำการหาคนที่ลุงจะไปด้วยนะน่าจะเป็นพ่อหนุ่มคนนี้แหละเขาชื่อว่าพวกมึง <laughs> โอเค ลุงจะตามหนูไปนะพวกมึง <laughs> โอเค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  เออเออ ที่นี่มัน เดี๋ยวนะสักครู่นะ ที่นี่มันลุงเหมือนเคยเห็นในทีวีนะเนี่ยใช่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 โอ้ยเรามาถูกที่แล้วนะเนี่ย แถวนี้ใช่ใช่ใช่ลุงเคยเห็นลุงเคยเห็นแถวนี้ลุงเคยเห็นในทีวีนะน้องแววดาวน่าจะอยู่แถวนี้นะ <laughs> โอเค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  เดี๋ยวเราขอสำรวจแถวนี้ก่อนนะ นี่นี่ใช่จริงด้วยใช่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  ก็สำรวจสักครู่นะ น่าจะเป็นห้องถ่ายทำมันนะลุงเคยเห็นอยู่ในทีวี <laughs> น้องแบบดาวมาหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นแอบดูสักหน่อย <laughs> ลุงมันได้ยินเสียงนะ ใช่ไหมตรงเนี้ย เออคนนี่หวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ไหมคนใช่ไหม ใช่ยังไงยิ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 งโอเคพนม ไหนเป็นไง เราขอดมหามหน่อยไอ้ไอ้ใครน่ะอย่าอย่าอย่ายุงยุงยิงได้ยุงยิงได้อย่าเพิ่งมายุ่งกับลุง เฮ้ยพนมคนนี้ก็เป็นคนอินโดนีเซียนะ <laughs> โอ้มีแต่ยาแล้วเนี่ยโอเคโอเคมามามา กระเป๋ามีอะไรลุงขอดูหน่อยสิ เก็บมาให้หมดยาเนี่ยโอ้โห สำคัญจริงๆละแมปนี้นะ ปืนไปด้วยปืนไปด้วย เป็ดกระสงกระสุนให้เรียบร้อยโอเค พร้อม โอ้เกิดการปะทะอีฝั่งนู้นไว้ โอ้ร้านดูคนนู้นมันบูดีไว้ไอ้พวกมึงล่ะโอ้โหดีดีดีลูกดีดีดี โอ้หลานลูกโอเคโอเคลูกสู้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 มีหลายคนอยู่สู้เขาสิอย่าวิ่งมาอย่าวิ่งมาลุงอยู่ข้างหลังอยู่แล้ว คนนี้มันบูดีวะไอ้หลานลุงคนนี้ดีลูกดี ลุงจะช่วยไปไหนแล้ว ไหนก็ไม่รู้แหละแถวเนี้ยเดินมาทั่วแล้วเนี่ย อ้าวระเบิด โอ้ดีไม่เป็นไร โอ้ย อะไรครับเนี่ย เสียงเยอะแยะเลย
Understood.
ยิงมันลูกยิงมันสู้มันสู้มันสู้มันลูกสู้มันสู้มันสู้มัน สู้มันสู้สู้มันลูกสู้มันสู้มันสู้มัน บุกไปเลยบุกไปเลยลูกชาร์จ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 โอเคโอเค เดี๋ยวลูกเปลี่ยนปืนก่อน ชาร์จมันเดี๋ยวลูกจะช่วยลูกจะช่วย เรียบร้อยลูกจัดการเลยเรียบร้อยแล้วอีหนุ่ม เดี๋ยวลุงช่วยเองลุงช่วยเองเลยไอ้ไอ้เนี่ย ขณะนี้ ผมก็ได้พ้องศัตรูกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งกำลังปะทะกันเกิดขึ้นแถวนี้วุ่นวุ่นวอกวอกวุ่นวายกันไปเบิด จักอีหยังไงเป็นเสียงหยังไงเป็นเสียงยังไงนี่ไงศัตรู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 จัดการเรียบร้อยโอเค เฮ้ย สวัสดี วันนี้ลุงก็มากับหลานลุงคนเดิมนะนางออมนะ <laughs> นี่เราได้ทำการนัดแนะ
ไม่ต้องบอกลุงตรงนี้ใช่ไหมลุง ตรงนี้ใช่ไหมลุง
ตำแหน่งที่ตั้งนะ ลุงว่าจะว่าจ้างให้เขาพาไปซะหน่อยนะ
ตรงนี้ใช่ไหมลุงเนี่ยตรงนั้น
ไหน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 เดี๋ยวลุง
ตรงนั้น
mark ให้นะ
ลุงตามผมมาลุง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ลุงจะไปตรงนี้ เห็นยัง
อ๋อ โอเคได้ลุงลุงตามมาเลยผมเป็นบริการให้
โอเค ไม่มีปัญหา
ค่าจ้างห้าร้อยครับลุง
ไอ้ห้าร้อยเลยเดี๋ยวระโบกแพงไปหรือเปล่าเนี่ยจะพาไปแค่นี้โถโถโถ
ตามมาลุงลุงลุง
แต่แต่ครับครับครับเดี๋ยวลุงตามไปครับเร็วเร็วเร็วโอ้โหมันเดี๋ยวอะไรกันนักหนามันยิงกันสนั่นหวั่นไหวเลยวะ
ปลอดภัยลุงลุงลุงมาเลย ลุงลุงมาเลยลุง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 
ยิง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 นี่นี่ศัตรูอยู่นี่ศัตรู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 
ลุงลุงลุง ลุงลุงลุง ตามผมมาลุงไม่ต้องไปสนใจมัน
ครับ ไม่สนแล้วโอเคโอเคโอเคไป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 
ลุงโดนหลอกเมื่อกี้อีก
เดี๋ยวหลอยดิ ก็เองพาไปทั่วนะ
ถ้าผมบอกให้เงียบลุงเงียบผมพี่ตางพี่ทางลุงพี่ทาง
โอเค โอ้ยเงียบอยู่แล้ว โอ้ยโอเคโอเคอ้าว ปีทาง
ลุงนั่งไงคน
เฮ้ยบอดี้การ์ดกูเออมีคนเหรอโอเคโอเคโอเค
ไม่ใช่
นั่นไงนั่นไงนั่นไงลุงเห็นแล้วนะ โอ้ยมันเข้าไปข้างในแล้ว ยิงแล้วมันลูกยิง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 มันยิงยิงยิงครับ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 ลุงมาแล้ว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  ว้าว
โอ้ยลุง
หลานหลานลุงหลานลุง อะไรเนี่ยโอ้เจอเจอเจออีกคนเจออีกคนเจออีกคน
ลุงวิ่งไปเลย ลุงวิ่งไปเลยไม่ต้องไปสนใจ
มันสนใจอะไรเลย
ลุงวิ่งไปเลยลุงไม่ต้องไปสนใจ
ลุงตายแล้วจะวิ่งไปไหนแล้ว ขณะนี้ ผมก็ได้เบิดผ่านมาแถวนี้ก็ได้ยินเสียง ชุลมุนวุ่นวายกันเกิดขึ้นอยู่แถวนี้ผมก็เล่นๆลงไปเบิ่งเบิ่งโอ้ยได้ยินเสียงระเบิดพร้อมนี่ไงนี่ไงนี่ระเบิดผมจะจัดการเขาผมจะจัดการเขาเรียบร้อยพนุมเป็นยังไง พนุม เฮ้ยระเบิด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  เริ่มต้นมา อยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวเรารอหาหลานก่อน
เฮ้ย
ลุงวิ่งตามหลานอย่างเดียวแหละ
ไปลุงลุงลุงไปเร็วลุงลุงลุง
โอเค
เร็วไปเร็วลุงลุงตามผมมาลุงลุงลุง
Understood. โอเคโอเคลูกหนูไปเลยลูกตามไปเลยวิ่งเลยลูกวิ่งเลย
ไปเร็วลุง
ลุงไม่หนีหนูอยู่แล้วล่ะลุงไม่รู้จักทาง
เฮ้ยคนคนลุงลุงลุงคน
ไหน ลุงจัดการเอง คนเหรอ อ๋อ
ลุงอุ้ย
ระเบิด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 
ระเบิดระเบิดระเบิด โอ้โหโดนดึ้มเหมือน
โอ้ยตัวลุงแดงเถียกเลย
โอ้โหลุง ไม่น่าสภาพ
เออหลานลุงนี่มันพามาหาแต่ตอนรีนเนี่ยนะ
ต้องปาอีกยังไง
เออเออเอาลุยเลยลูกเลยเลยลุยเลยลูกเลยเลย โอเคโอเค อีกสองคนก็ช่วยกันนะลูกนะอีกสองคนอ่ะช่วยลุงด้วย
ลุงลุงไปไหนลุง
เออไม่ไปไหนเลยไม่ไม่เข้าอะลุงจะเข้าไปทำไมล่ะ
แล้วก็ลุงเข้าไป ถ้าลุงเข้าไปนี่หายนะ
อยู่กับเรา ลุงนี่อยู่กับหลานๆอยู่แล้วนะ อีแถวหลังสุดนะลุงอะ
มันหนีวะมันหนีวะ
มันหนีอะชาร์จมันสิชาร์จมันสิ ชาร์จมันเลยชาร์จมันว้า
ว้าลุง
ไอหลานลุงไอหลานรักลุงตายอีกแล้ว เฮ้ยมันอยู่ในนี้แน่เลยเฮ้ยลุงลุงโดนยิงลุงโดนยิงหนีหนีหนีลุงลุงยิง
เอ้าผมนึกว่ามันมาตัวเดียวลุง
เออมือทำยังไงล่ะนี่หนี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 หลาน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 ฟ้าไอ้ฟ้าหนีหนีหนีลูกหนีหนีหนี
ลุงไปตรงนู้นเลยลุงไม่ต้องไปสนใจ
ไปเลยไปเลยเราเออ หลานเราตายแล้วหนึ่ง ไอ้หลานโอมเรา ไอ้ตัวนี้ตายก่อนทุกรอบเลย
สภาพผมไม่น่าไหวอะน่ะ
เออแล้วก็ปล่อยให้ลุงเขวงไงเองอะเปรี้ยวเหลือเกิน เดี๋ยวลุงผ่าตัดก่อน
ลุงอย่าไปทำแบบนั้นลุงโดนนั่นน่ะ
ไม่ ไม่โดนหรอกเดี๋ยวลุงนี่ท้าทายลุงท้าทายมาเถอะมาเถอะเลยลุงเก๋าใครจะมา
ไปหาที่พันดี
ใครจะมาลุงเก๋าลุงท้าทายอยู่แล้ว
ลุงท้าทาย ลุงท้าทายอำนาจความกลัว
แล้วแอบก่อนแอบก่อน เมื่อกี้กดผิดนะ เออมาไหมมาไหม เออ โอ้ตัวลุงนี่แดงแถกเลยนะเออตื่นเต้นตื่นเต้นมาแมปนี้ทีไรได้ตื่นเต้นทุกทีเลย
เดี๋ยวผมเป็นหมอดูดวงให้ดู
เสียงเยอะ มา
ลุงจะรอดลุงอาจจะรอดอีก แค่สามนาที
ไม่แน่แล้วเดี๋ยวลุงจะเป็นแอบแลบมันนะ หาที่แอบแลบก่อน ให้มันอยู่ถึงสามนาทีนะ
<laughs> ลุงพูดอะไรอ่ะ ตอนที่ลุงพูด
แอบ ลุงพูดแอบแลบไง
<laughs> ลุงพูด
วิ่งไปไหนไม่รู้เนี่ย
ถ้าลุงไม่หนีก็บุญแล้วลุง
ไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย จะไปพื้นที่ถ่ายทำมันไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลุงระวัง Skibidi นะลุง
โอเคลุงระวังทุกอย่างอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวหาเพื่อนเราก่อนได้ฟ้าเอ้ยมันน่าจะอยู่ในนี้นะ
เฮ้ยลุงมาร์กไม่เหรอ
โอเคโอเคเดี๋ยวลุงหาเพื่อนลุงก่อน
ลุงมาร์กแล้วลุงก็วิ่งเลยลุงไม่ต้องไปสนใจ
ไม่เจอ
แล้วลุงก็ต้องตามไม่เต็ม
โอเค โอเคลุงมาแล้ว เดี๋ยวลุงจะไปเลยนะลุงไม่สนใจไอ้ฟ้าละไอ้นี่เก็บแต่ของโอเค ลุงจะไปในทันที แล้วก็ทางนี้ใช่ไหมโอเคไปเลย ไม่สนใจแล้ว
ลุงระวังนะลุง
โอเคโอเคลุงระวังอยู่แล้วอ้าวคนคนคนยิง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 
ลุง
ลุงตกใจ ตอนนี้ ผมก็ได้พ้อศัตรูผู้หนึ่ง ได้ยินเสียงอยู่ฝั่งผม ผมก็สิแย่แล้วว้ายแล้วแล้วแล้วโอ้ยระยะประชิดแล้วตอนนี้ระยะประชิดแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยแบบไหนตกใจเบิด โอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
นี่ไงตรงนี้ตรงนี้เกิดใกล้เลย
สวัสดี มันไงล่ะลุงบอกแล้วว่าเกิดใกล้นะอ้าวไม่ใช่เหรอ
อ้าวไม่ใช่ ลุงต้องลงไปด้านล่างลุง
ได้โอเคโอเคนำสิหนู
ลุงลุงลุง
เจอศัตรูเหรอ
เออลุงตามผม
ตามอยู่แล้วลุงไม่รู้จักทางอะนะหนุ่ม
ต้องลงไปด้านล่าง นี่ไงลุง
<laughs> นางโอมลุงเองอะ
ลุงตามมาเลยลุง
<laughs> ลุงรู้จักทาง ไปลูกไป ไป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  อ๋อลุงโดนยิงลุงโดนยิงโอ้โหไอ้หลานคนนี้มันก็วิ่งไม่ดูลุงเลย <laughs> ไปอย่างเดียวโอเคไม่เป็นไรลุงไม่เจ็บ <laughs> ลุงเจ็บไม่มาก โอ้ยแขนแดงเฉียกเลย
เดี๋ยวผมไปดูลุงนะ
โอเคหลานลุงก็ได้มาส่งลุงถึงที่หมายแล้วนะ ตรงนี้เขาเรียกอะไรแล้วพื้นที่ถ่ายทำอะนะ เดี๋ยวลุงก็จะ ทำการเลาะแถวนี้สักหน่อยนะหลานชายลุงก็มาคุมเซิงให้นั่นนะ ไม่ใช่อะไรแล้วลุงก็จะมาหาสาวนะ <laughs> น้องแววดาวของลุง <laughs> ลุงมาทุงแล้วนะนี่จะมาเซอร์ไพรส์เลยแล้วเนี่ยลุงไม่ได้บอกเธอนะ <laughs> โอเคโอเคนี่ไงเรามาถึงแล้วห้องถ่ายทำนะ <laughs> น้องแววดาวต้องเซอร์ไพรส์ลุงแน่ๆเลย เดี๋ยวลุงขออนุญาตโทรไปหาคุณแววดาวสักครู่นะ สวัสดีครับคุณแววดาว สวัสดีค่ะ คุณลุงคะ แววดาวมีเรื่องอยากจะบอกคุณลุงค่ะ เราเลิกกันเถอะค่ะ แล้วเรื่องที่แววดาวจะเชิญคุณลุงออกมารายการทีวี แววดาวก็ขอ แคนเซิลนะคะ แววดาวเจอคนใหม่แล้วค่ะลุง ตูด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  จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บสีกบ่มีมองเย็บโอ้ย เว้าก็เว้าบ่ได้ ตนมาพ้อจังจังปานว่าถูกตีนหังอุกอังดังผีบ้า คิดว่าเขาสิหำฮอน อ้อนวอนด้วยหยดน้ำตา เขาฮอดบ่หัวซา เงาหน้าแม้แต่น้อย ใส่สมองน้อยน้อย คิดเบิ่งคักคักเขายังฮักมึงบ่ น้องแววดาวของลุง น้องแววดาว พ่อน้อง อย่ามาขวางทางลุงลุงจะกลับบ้าน ลุงจะกลับไร่ของลุง ทางไหนล่ะเนี่ย ออกไม่ถูกนี่หลานชายตายไปแล้ว ลุงอยากกลับบ้านแล้ว ลุงอยากกลับไร่ลุงแล้วนะ ออกทางไหนแล้วเนี่ย ลุงทำแผลกันนะอย่าไม่ต้องทำหรอกแขนนะทำที่หัวใจเลยดีกว่า แล้วออกไม่ได้แล้วออกไม่เป็น เดี๋ยวลุงหาทางออกกันนะ เขียวลุง เขียวเหรอลุง
ที่ พี ซี เอ็กซ์ ออกจากไรใจลุงมันว่างเปล่าเธอไม่สนใจสถานีทีวีคิดว่าจะได้เจอพอไปถึงเธอบอกว่า cancel เจ็บใจ ลุงมันขับ พี ซี เอส กลับไปที่ไรให้มันจบไปเธอไม่รักลุงก็ไม่เป็นไรชีวิตลุงแค่ขับไปขับไป ขับไป เสียงลมพัด ปัดทางหน้าใจมันนึกจะพังไม่มีคำตอบจากเธอคำว่า cancel ทำลุงใจให้คิด พี ซี เอ็กซ์ กลับไปหาอะไรไม่ต้องคิดอะไร ลุงมันขับ พี ซี เอส กลับไปที่ไรให้มันจบไปเธอไม่รักลุงก็ไม่เป็นไรชีวิตลุงแค่ขับไปขับไปเสียงลมพัดพัดทางหน้าใจมันมือจะพังไม่มีคำตอบจากเธอคำว่า cancel ทำลุงใจให้คิด พี ซี เอส กลับไปหาอะไรไม่ต้องคิดอะไร ขับไป ลุงมันไม่ค่าไม่มีใครสนใจคิดไปคิดไปผ่านลมพัด คุณจะบอกว่าไม่รักก็ไม่เป็นไรลุงขับกลับไรใช้ชีวิตลุงต้องต่อไป ลุงขับ พี ซี เอ็กซ์ กลับไปที่ไร่ให้มันจบไปเธอไม่รักลุงก็ไม่เป็นไรชีวิตลุงแค่ขับไปขับไป ขับไรดีกว่าไม่มีใครเข้าใจแค่มี พี ซี เอ็กซ์ ขับไรก็พอแล้วชีวิตลุงคงเดินต่อไปลุงชาวไร่ซิกซิกกลับพื้นไร ขับไป ขับไป